เอาละครับ ก็มาพบกับ PHP Composer ใน part ที่ สอง นะครับ สำหรับ part นี้นะครับก็จะมาอธิบายนะครับในส่วน อของการ ติดตั้งและใช้งานตัว PHP Template นะครับที่เราได้ใช้งานไปนะครับ จริงบรรทัดสุดท้ายเราไม่ใส่ตัวเครื่องหมายปิดนี้ก็ได้นะฮะ โอเค เรามีโครงสร้างลักษณะนี้นะครับโอเค นี่ใน template ของเรานะครับ เราจะมีโฟลเดอร์ template นะครับ แล้วก็มีโฟลเดอร์ไฟล์ index นะครับ มีโฟลเดอร์ template นะครับ ในไฟล์ index ของเราก็จะ ทำการนะครับ new engine ขึ้นมานะครับ แล้วก็ render ไฟล์แต่ละไฟล์นะครับ render ไฟล์แต่ละไฟล์ ในที่นี้ของเรา render site index นะครับ render site index นะครับ ซึ่งก็ ส่งตัวแปร name เข้าไปนะครับ ส่งตัวแปร name เข้าไป name ก็จะถูกส่งเข้าไปที่ site index นะครับ เข้ามาดู view นะครับ site index นะครับ site index ก็จะเอาตัวแปรตัวแปร name เข้ามา echo นะครับ echo เข้ามานะครับ นะแล้วก็ ใน ในส่วนของเพจนะครับ ก็จะทำการ ส่งตัวแปรไปที่ layout template นะครับ ตัวแปร title มีชื่อว่า user profile นะครับ คอนเซปต์ก็ลักษณะนี้นะครับ พอเราได้คอนเซปต์ลักษณะนี้นะครับ สมมติว่าผมจะเอา Bootstrap มาใส่นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ Getting start สามารถ install ผ่าน Composer ก็ได้นะฮะ หรือเราจะ ดึงมาโดยตรงก็ได้นะครับ ทำได้หลายรูปแบบนะครับ สมมติว่าผมจะ ดึงมาตรงๆ ก็จะมาแก้ที่ไหนครับ แก้ที่ template นะครับ ส่วนของ head นะฮะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นตัว JavaScript ครับ ส่วนใหญ่ JavaScript นะครับ เราจะใส่ ด้านล่างนะครับ ก่อนปิด body โอเค หน้าเว็บเราก็จะ เปลี่ยนไปนิดหน่อย อ่า มาแล้ว เดี๋ยวเราอยากให้มันสวยนะครับ ผมก็จะใส่ nav navigation นะครับ nav bar เนี่ยลักษณะนี้ copy วางเลย นะครับ ใส่ nav เสร็จก็ใส่ div class container นะครับ แล้วก็เอาเนื้อหานะมาใส่ข้างในนะมาแล้วนะฮะก็สามารถใช้ Bootstrap เข้ามาได้นะครับ นี่คือ page ที่เป็น index นะครับ ในในนี้นะครับ โอเค นี่เป็น example นะ หรือเราจะทำแบบใช้ select page ก็ได้นะครับ select page select page select ยังไงนะฮะ เราก็จะสมมุติว่าผมจะส่งตัวแปร action เท่ากับ action เท่ากับ about action ที่ action เท่ากับ about เข้าไปนะผมจะเรียกหน้า about ก่อนนะฮะเราก็จะทำการ get ค่าก่อนนะครับ action เท่ากับ get isset get action Get action หรือไม่ก็เป็นค่าว่าง โอเค ทีนี้เราก็ใส่ switch action นะครับ แล้วก็ใส่ case นะครับ มันจะเป็น action about ใช่ไหมฮะ แล้วก็สั่งให้มัน echo สักอย่างหนึ่ง break อ่าก็ site about นะครับ case อ่าใส่เป็น default default ก็ echo อันนี้นะฮะ default index นะฮะ about ก็ถ้า action เป็น about ก็ render about site about new P H P file about เขียนถูกหรือเปล่าเนี่ย A B O U T เราก็จะเอาอันนี้มา title ว่า index page นี้เป็น about page นะครับอลองทดสอบ ส่งชื่อเข้าไปใช่ไหมฮะ about สมมติว่า about ไม่ไม่ส่งตัวแปรเข้าไป index ส่งตัวแปรเข้าไปอลอง refresh มาไหม มาแล้วนะครับ title เป็น about page about About page นะ ใน about page เราต้องการให้มันโชว์อะไรก็ก็ได้นะครับ ทีนี้สมมติว่าเราอยากทำลิงก์นะฮะอยากทำลิงก์ นะครับผมก็จะไปแก้ในส่วนที่เป็นตัว template นะครับ อาจจะทำลิงก์ drop down ไม่เอาแล้วกัน form ไม่เอา ขวามือ ไม่เอาเอาเอาเหลือแค่นี้เป็น example นะฮะ สมมติว่าหน้า index นะครับ เราก็ใส่เป็น action ใส่เป็น index dot P H P นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่เป็น action เท่ากับ about home refresh หน้า home หน้า about ครับหน้า home นะฮะ หน้า about อ่าหน้า home หน้า about นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ สามารถที่จะ ใส่ตัว switch นะครับ เป็นตัว กำหนดได้นะฮะว่าเราจะให้มันเข้า action ไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ตัว ระบบ template นะครับ ที่เรียกว่าเป็นการติดตั้งผ่าน Composer นะครับ การใช้ระบบ Template Engine นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่ง เราก็สามารถที่จะ switch หน้านะครับ เป็นหน้าต่างๆได้ เห็นไหมครับ Title ก็จะเปลี่ยนไป About ก็จะมาที่หน้า About คลิกหน้า Home นะครับ ก็จะเป็น Index Page นะครับ อ่า นี่พอได้คอนเซปต์นะครับ พอได้คอนเซปต์ นะครับ นี่ก็ยังเหลือนะครับในส่วนที่เป็น Engine ที่เกี่ยวข้องกับการ ติดต่อฐานข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมตรวจเช็คดูนะฮะ ซึ่งอาจจะใช้ Engine ของ ของ PHP ก็ได้นะครับ หรือไม่ต้องติดตั้งเพิ่มก็ได้ ทำได้หลายแบบนะฮะ เดี๋ยวผมลองทดสอบนะครับ จะ สร้างฐานข้อมูลขึ้นมา ชุดหนึ่ง General ซี ไอ จากนั้นสร้างตารางมาสักตารางหนึ่งนะครับ เป็นตาราง news แล้วกันนะครับ มี ไอ ดี เป็น primary เอ ไอ แล้วก็ name สามร้อย แล้วก็ description นะครับ เป็น text โอเค ก็อันสุดท้ายนะ ไม่ไม่ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ save อืม ทดลองส่งข้อมูลนะครับ ใน มาหน้า home ในกัน home เราจะส่ง ข้อมูลมาที่ default นะฮะ ที่ default หน้า index ผมจะสร้าง PHP ไฟล์ขึ้นมาแล้วกันนะครับ config นะครับ แล้วก็จะมี connection config อ่า db username db password db name P H P เอ่อ Composer ชื่อฐานข้อมูล เอ่อ db host นะครับ localhost โอเค อันนี้เป็นการตั้งค่านะฮะ เอ่อ connection ผมก็จะทำการ include connection dot P H P มา จากนั้นผมก็จะสั่งให้มัน connect นะครับ new P D O username ก็คือ D S N D S N คืออะไร ต้องไปดูนะฮะ อันนี้ไม่ได้เขียนนานละนะครับ P D O manual Connection and Connection Management อ่า ก็ตามนี้เลยฮะ MySQL host ก็จะเป็น D B host D B name ก็จะเป็น D B name นี่ก็จะเป็น D B username นี่ก็จะเป็น D B password โอเค เราได้ connection มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ในไฟล์ index ที่เป็นตัวหลักนี้นะฮะ include uh, connection โอเค เอส คิว แอล เท่ากับ select star from news result เท่ากับ con prepare S Q L result r r s เท่ากับ result r fetch all จากนั้นผมจะส่งตัวแปร เข้าไปที่ไฟล์ index อ่ามันมีมี name แล้วใช่ไหมฮะ มี name ก็ส่ง news ไป news มีค่าเท่ากับ record set Fetch all ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดู ผมก็จะเปิด view index ลอง dump มาดู news มาไหม โอเค refresh oh maximum function names connection บรรทัดที่สองอ๋อ include config นะฮะ include ผิดอัน อืม empty อ่าเดี๋ยวผมลองเพิ่มข้อมูลนะครับ insert อ่าทดทดสอบข่าว ทดสอบรายละเอียดข่าวสารชึบอ่า refresh ที่มาไหม ไม่มา อ่า ไม่มา นี่มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งข่าวนะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับในส่วนที่เป็นเกี่ยวข้องในส่วนนี้แหละนะครับ พี ดี โอ พี ดี โอ ไปดูคลาส พี ดี โอ prepare query fetch fetch all.